นะครับ บังนะครับบัดนี้ บังแล้ว ปลาจาระเม็ดครับเบิ่งเนื้อหลายๆอยู่ครับ เนื้อหลายๆแล้วสิทอดครับทอดเฮ็ดปลาสามรสนะครับเรามาติดตามมันกันเป็นจะกินบ่ ครับทอดใส่น้ำมันหลายๆครับตกมันใหญ่ในโลกกระทะ นี่ทอดมันเป็นแบบไหนติดตามมึงเด้อพี่น้องเอ้ย พริกเกบ่ติดกระทะบ่ ตัวมันอยู่โลกกระทะหางฟู นี่ครับได้ประมาณนี้แหละทอดปลา แต่บ่งามปานใดดอกนะครับ มันเป็นเซียน ว่าจะได้ไถซื่อ <laughs> นี่ล่ะสดดูๆๆเลย เด็ดเด็ดกับน้ำจิ้มครับเป็นว่าดอกว่า ครับพริก ที่ใส่พริกแค่นี้แหละบ่มันสิเผ็ด พริกแค่นี้นะพริกกับกระเทียมครับ พริกที่ใส่หลายสิเผ็ดโพดเด็กน้อยจะได้กินนะครับเดี๋ยวตำพริกกับกระเทียมหมากับเฮานะครับ ครับตำพริกพอละเอียดเล็กน้อยก่อนบ่ต้องละเอียดหลายพอหยาบๆแล้วก็ค่อยใส่กระเทียมพอหยาบๆครับหมูหั่นเฮาก็หั่นไว้แล้ว คั่วไปนำกัน หอมครับ ครับกระเทียมใส่ ตำพอหยาบๆ ใส่น้ำมันนะครับพริกตำกับหมูเราหั่นไว้ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเคี่ยวหอมๆก่อน พอดีเติมน้ำ ปรุงรสครับ หอมๆก่อนนะครับ โอเคหอมๆ เดือด <coughs> หอมแล้วเอาใส่ น้ำใส่หลายเลย <coughs> เอ้ย น้ำใส่อะไรเป็นไหมละ น้ำใส่แล้วเขาจะเคี่ยวไว้มัน เหนียวนะครับ ครับเอาใส่น้ำให้เขาเคี่ยวไปเด้ก็น้ำตาล มะพร้าวใส่ลงไปเลยแต่มักหวานมักหยังบ่นะ ถ้าจะพูดมากครับใส่ลงไปเลย ต่อด้วยน้ำมะขามเปียกครับ มันจะพูดมักสมมักผสมใส่ลงไปเลยครับ ครับ ชูรสใส่ลงไป ใส่ช้อน เอาแล้วก็รสดีจักหน่อย ครับ รสดีลงไปน้ำ เติมด้วยเกลือ เคี่ยวเคี่ยวลงไปนี่เดี๋ยวมันก็แห้งเหนียวครับ ไปเป็นตะกินค่อยสิราดได้ เทแต่ละไปจักหน่อยก่อนเอาเกลือมาให้นะ เอาเกลือใส่ช้อนจักหน่อยนะ นี่ครับเบิ่งเดือดเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย อันไหนเขาก็รสใดเขาก็เติมเอา รสใดเขาก็เติมเอาเกลือนิดนึงใส่ลงไปก่อน มารสใดเขาก็เติมเอาเรื่อยๆครับซิมไปกำน้ำมันนั่นแหละเขาดิ น้ำมันสิพอบ่พอก็ซิมเบิ่งมักรสใดเติมเอา ครับเดือดเดือดปุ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 ดไปเลยสิแม่งสิ คนเรื่อยๆซิมเบิ่ง โอ้เอาละทำนี่ละ ราดปลาเลยพี่น้องปลาเขา ปลาไปเลย เอาราดเลย นี่ละ ช่ำๆเข้าตัวปลาไปเลย นี่ละ ของแซ่บราดเปิดเลย โอ้นี่ครับปลาจาระเม็ด เลี้ยงไว้เพิ่งเคยเลี้ยงปีแรกครับปลาจาระเม็ด เอาถาดออกมาเพิ่งเคยเลี้ยงปีแรกครับ จาระเม็ด ลองมึงนะครับผู้ใดเลี้ยงไว้กันลองมึงเด้อผมก็แต่กี้เลี้ยงไว้ก็บ่รู้เฮ็ดเมนูหยังดี เนี่ยไม่น่าเราไม่เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้กินก็เลยติดใจเลยได้เฮ็ดเลยครับ เนี่ยบักน้อย แก้มก็ได้ ข้าวเหนียวจ้ำเบะข้าวเจ้าก็ได้ไว้กับแก้มก็ดีสามรสโอ้ ของแท้เลยครับนี่คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ